กลุ่ม A วันนี้เราจะต้องมองที่กระดาน วันนี้ครูปอยจะมาทบทวนพยัญชนะ ใครจำได้ ใครเขียนได้ พี่ทามโฟกัสตรงนี้ ทุกคนเราจะมองกันมาที่กระดานก่อน ใช่ พยัญชนะตัวนี้ ล้อรถ กบกระโดด น้ำไหลลงมา ยิงปืน
ขอไข่
ตัว
ขอไข่
ขอไข่ ล้อเกวียน ไม้ลื่น จรวดขึ้น กบกระโดด น้ำไหลลงมา พี่ทามตอบว่า ดอ เฟรนตอบว่า ดอ อ้าว ดอหมดเลยเหรอ ไม่มีใครคิดว่าเป็นตัวอื่นเลยเหรอ อัพ ตัวอะไร
ดอ
ไม่ใช่ ถ้าเป็นดอเด็กจะเป็นล้อรถ อันนี้เป็นล้อเกวียน ฉะนั้นถ้าเป็นล้อเกวียนจะต้องเป็นตัว
ขอเด็ก
ไม่ใช่ดอเด็ก ดอเด็กอยู่ตรงนี้
ดอเด็ก ดอเด็ก
ต้นข้าวตัวอะไร
ดอเด็ก
ไม่ชี้ ดอเด็กอยู่ตรงนี้ สตางค์ ตัวอะไรครับ ถ้าสตางค์ไม่ตอบ ครูปอยจะไม่รู้เลยนะว่าสตางค์รู้หรือว่าไม่รู้ ตัวอะไร เพชร ตัวอะไร เอาใหม่นะ ล้อเกวียน ไม้ลื่น จรวดขึ้น กบกระโดด น้ำไหลลงมา พี่ทาม ดอเด็กอยู่ตรงนี้ ดอเด็กมันเป็นล้อรถเนี่ย ตัว
คอควาย
คอ
ไข่
คอควาย คอควาย คอควายกับดอเด็กไม่เหมือนกันนะ ต้องดูให้ดี เดี๋ยวครูปอยถามต่อ ล้อรถ กบกระโดด กบกระโดด น้ำไหลลงมา กบกระโดดด้านหน้า ม้วน จรวด คอ
ควาย คอ
พี่แทนคุณ อันเนี้ยมันคือตัวอะไรนะพี่ทาม คอระฆัง ถ้าเป็นคอควายมันต้องเป็นอย่างนี้สิแทนคุณ อันนี้คือคอระฆัง คอระฆังกับคอควายออกเสียงคอเหมือนกัน คอระฆังคอ คอควายคอ พยัญชนะที่ออกเสียงขอ พยัญชนะที่ออกเสียงขอ
ขอไข่
ขอไข่
ขอไข่ คอขวด
ขอไข่
ขอ
ขอ
ขวด
ขวด
ขอขวด
ขอขอไข่
ขอขอไข่
ขอขอขวด
ขอขอขวด
อันนี้ออกเสียงอะไร ล้อรถจรวดขึ้น เข้าปากไก่ ออกปากไก่ กบกระโดด น้ำไหลลงมา
ขอถุง
ยิงปืน จรวดขึ้น ล้อเกวียน บ่อน้
ยอหญิงยอผู้หญิง
ำยอ หญิงนะ ยอหญิง ยอหญิงออกเสียง
ยอ
ยอ ล้อรถ น้ำไหลลงมา ยิงปืน ยิงธนู น้ำไหลลงมา ยิงปืนจรวดขึ้น
ยอ ยักษ์
ยอยักษ์
ยอยักษ์
เสียงยอมีสองยอหนึ่งยอ ยออะไร
ยอ
ยอหญิงกับ
ยอยักษ์
ยอหญิงกับยอ
ยักษ์
ยักษ์ ต่อไปพยัญชนะที่ออกเสียงดอ ล้อเกวียน
นักเรียน
จรวดขึ้น เข้าปากไก่ ออกปากไก่ กบกระโดด น้ำไหลลงมา กบกระโดดม้วนขึ้นเขา
จบ
อัพบอกว่า ดอชะ
ต่อ ดา
ดา ดอชะดาออกเสียง
ดอ
ดอ นอกจากดอชะดามีดออะไรอีก
ดอดอ
ดอ
ดอ
ล้อรถ ไม้ลื่น จรวดขึ้น กบกระโดด น้ำไหลลงมา
คอควายดอเด็ก
พยัญชนะที่ออกเสียงดอนะ ไม่ใช่เสียงคอควาย พยัญชนะที่ออกเสียงดอ ดอชะดากับ
ดอเด็กดอเด็ก
ดอ เด็ก
เด็ก
ดอเด็ก นี่คือเสียงดอ แต่ถ้าเสียงตอ ล้อเกวียน จรวดขึ้น เข้าปากไก่ ออกปากไก่ กบกระโดด น้ำไหลลงมา ขึ้นเขา ลงเขา ขึ้นเขา กบกระโดด เสียง
อยาก
ตอ
ต่อ
ตอประตัก
ต่อ
ล้อรถ
ต่อ
ไม้ลื่นจรวดขึ้น
ไป
กบกระโดด กบกระโดด น้ำไหลลงมา
คอคนคอคน
พี่
ต่อเต่า
ครูปอยบอกว่าพยัญชนะที่ออกเสียงตอ มันจะกลายเป็นคอคนได้ยังไง พยัญชนะที่ออกเสียงตอ ตอประตักกับตอ
เต่า
ตอประตักกับตอเต่า
เต่า
พยัญชนะที่ออกเสียงดอ
เต่า
ดออะไร
ดอเด็ก
อันนี้ดอเด็ก อันนี้ดออะไร ดอชะดา ดอชะดา ดอ ดอเด็กดอ
ดอเด็กดอ
ตอประตักตอ
ตอ
ตอเต่าตอ
ตอ
หากพี่ไม่ตอบครูใบจะไม่รู้เลยนะว่าพี่จำได้หรือไม่ได้ พยัญชนะที่ออกเสียงทอ พยัญชนะที่ออกเสียงทอ ทออะไร
ทอบโท
ทอมนโท
ทอทหาร
ทอ
ทหาร
ทหาร
บอใบไม้
พี่เพชรบอกใบไม้ได้ยังไง พยัญชนะที่ออกเสียงทอ ทอมณโฑ ทอทหาร
บอบอทอ
ทอธง
ทบอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า พยัญชนะที่ออกเสียงทอมีสี่ตัว ทอมณโฑ ทอทหาร ทอธง ทอผู้
เฒ่า
อันนี้คือพยัญชนะที่ออกเสียงทอ พยัญชนะที่ออกเสียงนอ ล้อรถ น้ำไหลลงมา กบกระโดดด้านหลังม้วน จรวด
ขึ้น
นอน แทนคุณ ตัวอะไรลูก นอ นอหนู สตางค์ตอบบ้าง ต้นข้าวตอบด้วย ไม่งั้นจะไม่รู้เลย นอหนู พยัญชนะที่ออกเสียงนอ ล้อรถ จรวดขึ้น เข้าปากไก่ ออกปากไก่ กบกระโดด น้ำไหลลงมา กบกระโดดด้านหลังม้วน จรวดขึ้น
นอ
พี่ทามบอกว่า นอ
นอเณร
นอเณร นอหนู นอ
นอหนู นอ
นอเณร นอ
นอเณร นอ
สุดท้าย พยัญชนะที่ออกเสียงสอ สอ สออะไรพี่ทาม เออ ต้นข้าวเก่งมาก ต้นข้าวบอกสอฤๅษี สอฤๅษีมาละ ล้อรถ น้ำไหลลงมา ยิงปืน จรวดขึ้น ล้อเกวียน บ่อน้ำ อันนี้คือสอฤๅษีที่ต้นข้าวบอกมา เสียงสอคือสอฤๅษี นอกจากสอฤๅษีมีสออะไรอีก
สอศาลา
สอศาลา ล้อเกวียน ไม้ลื่น จรวดขึ้น กบกระโดด น้ำไหลลงมา ขึ้นเขา สอฤๅษี สอศาลา และสออะไรอีกหนึ่งสอ สออะไร
สอเสือ
สอเสือ ล้อรถ ขึ้นเขา ลงเขา จรวดขึ้น กบกระโดด ขึ้นเขา นี่คือเสียงสอ สอฤๅษี สอศาลา สอเสือ นะ วันนี้ครูปอยจะทบทวนการเขียน คอระฆังคอ วันนี้ที่เราจะเขียนวันนี้สำหรับกลุ่ม A จะมี ล้อรถ กบกระโดด กบกระโดด น้ำไหลลงมา กบกระโดดด้านหน้า ม้วนจรวดขึ้น คอระฆังนะ ต่อไป ล้อรถ น้ำไหลลงมา เครื่องบิน ล้องู ล้อรถ น้ำไหลลงมา จรวดขึ้น กบกระโดด ล้อรถ น้ำไหลลงมา กบกระโดดด้านหลัง ม้วนจรวดขึ้น กบกระโดด ฉอ ฉอฉิ่ง ล้อรถ กบกระโดด น้ำไหลลงมา ยิงปืน จรวดขึ้น ขึ้นเขา ชอช้าง ล้อรถ กบกระโดด กบกระโดด น้ำไหลลงมา ยิงปืน จรวดขึ้น ขึ้นเขา ซอโซ่ หกตัวในวันนี้ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ ชอช้าง ซอโซ่ ซอ หกตัว เดี๋ยวครูปอยจะสุ่มถามตัวเลข ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวเลขนะ ครูปอยจะไม่เรียงนะ ไม่เรียงนะ ไม่เรียงนะ จรวดขึ้น น้ำไหลลงมา ยิงปืน
เลข 4
เลข
4
ต่อไป ยิงปืน น้ำไหลลงมา ยิงปืน
6 เลข 6
พี่ทามบอกเพื่อนสิเลขอะไร
เลข 6
ไม่ เลข
6
ไม่ ทามเลข
7
7 ถ้าเลข 6 จะเป็นน้ำไหลลงมา ม้วนกบกระโดด อันนี้คือเลข 6 เลข 6 คือเยี่ยมเยี่ยม เพราะว่ามันเยี่ยมขึ้นข้างบน เห็นไหม เลข 6 คือเยี่ยมเยี่ยม แต่ถ้าเลข 9 ม้วนกบกระโดดน้ำไหลลงมา อันนี้คือ แย่แย่ เพราะว่าหางมันลงข้างล่าง เลข 6 คือเยี่ยมเยี่ยมนะ เลข 9 คือแย่แย่ ต่อไปเลขที่เหมือนปีกผีเสื้อ เลขอะไรเหมือนปีกผีเสื้อ กบกระโดด กบกระโดด เลข
3
3
3
เป็นจำได้แล้วนะ ต่อไปครูไป ถามนะ ถามสตางค์สตางค์ยิงปืน น้ำไหลลงมากบกระโดดเลข อาร์ตตอบหน่อย สตางค์ตอบหน่อย คุณพลไม่ตอบครูปอยเลย อ่ะ สุดท้ายก่อนที่จะไปเขียน สลวกขึ้น น้ำไหลลงมา ม้วน